ขอเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชน และลูกหลานทุกๆคน ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ หลวงพ่อก็ขอ อำนวยอวยพรให้ญาติโยมและลูกหลานทุกๆคน ประสบทั้ง ความเจริญความสุข และความสำเร็จ ใน ชีวิต ครอบครัวหน้าที่การงาน ให้ เจริญรุ่งเรือง โดยทั่วกัน และใน วาระอันเป็นมงคลนี้ หลวงพ่อขอกราบอาราธนาคุณพระรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงได้โปรดดลบันดาลประทานพร โดยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ ธนสารสมบัติแก่ญาติโยม ศรัทธาสาธุชน โดยท่วนทั่วกัน ทุกคนทุกคน เทอญ